เฮ้ย ท่านผู้ชม พระ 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 พระเว้ย พระ เดี๋ยว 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 พระ พระเว้ย พระ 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 มาที่นี่ เอา กูพ้อพระแล้วที่นี่ เอาพระ พระ เอา เฮ้ย ศาลปู่เพิ่น เฮ้ย ท่านผู้ชม ข้อยเห็นพระอีกแล้ว ข้อยเห็นพระ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม พระ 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 ท่านผู้ชม พระอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พระ พระ เอาเกียร์รถกู พระ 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 พระอยู่ไหน พระ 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 แต่ว่าหมาเห่าก่อน เอ้า